รีวิวเครื่องเกม Nintendo Switch ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังน่าเล่นอยู่ไหม คุ้มไหมที่จะซื้อ มาวันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง สงครามเครื่องเกมพกพากำลังดุเดือดเลือดพล่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอส ไอ Cloud นะฮะ Steam Deck หรือว่าจะเป็น อาร์ โอ จี ฮะ และในช่วงเวลาที่ผมได้อัดคลิปนี้ฮะ Switch สอง ก็ได้วางขายแล้วนะฮะ แต่ผมมีตังค์ซื้อแค่ Switch หนึ่งอะนะ ด้วยราคาเครื่องที่สุดแสนเร้าใจและมีเกมให้เล่นเพียบ ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกมแบบกราฟิกจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะฮะ แค่แบบเล่นแล้วมันสนุกก็พอนะครับ ด้วยความที่เครื่องนี้มันมีน้ำหนักเบาครับ พกง่ายนะฮะ สามารถถือไปเล่นหน้าบ้าน หรือว่าเดินเล่นกลางบ้าน หรือจะนั่งรอเมียซื้อของนะฮะ แล้วสามารถหยิบขึ้นมาเล่นได้ หรือว่าจะไปเล่นบนเตียงก็ได้หมดเลยนะฮะ แม้จะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว แต่ว่าเกมใหม่ๆ ก็ยังออกมาตลอดนะฮะ ทำให้เราได้เล่นเกมแบบจุใจฮะ สุดท้ายนะครับสำหรับผมแล้วถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องเกมพกพาที่มันไม่แพงแล้วก็มีเกมให้เล่นแบบผมถือว่าสวิตเนี่ยคุ้มค่ามากๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าเพื่อนๆยังเล่นเกมอะไรอยู่